เราไปกันต่อครับทำความรู้จักผู้ชายคนนี้และแน่นอนอำนาจความโสดในมือคุณดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อติว กรณ์กวิน อัญชยากูลนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามครับ คลินิกเสริมความงามก็จะทำครบวงจรเลยครับ ทำไมถึงมาเปิดคลินิกล่ะครับ ก็จริงๆคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องทรงผมหรือว่าผิวหน้าอะไรเงี้ย ผิวพรรณอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นคนดูแลตลอดนะครับ เป็นคนสำอางไหม คิดว่าเป็นคนสำอางนิดนึงนะครับ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบไปเที่ยวลุยๆสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นบางทีมีเวลาพักเนี่ยเราก็จะชอบพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ ไปทานข้าวดูหนังไปนวดอะไรเงี้ยครับ
ไปนวดอะไรเงี้ยครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นนวดนวดแผนไทยนะครับ นวดผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับผม ถือว่าเป็นคนติดนวดไหมก็คิดว่าติดนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะไปนวดตลอดเลยครับ มากสุดก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ครั้งต่อเดือนนะครับ คิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะชอบนะครับ เพราะว่าผมก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับผู้หญิงส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างเข้าใจผู้หญิงด้วยครับ ก็อยากจะฝากถึงสาวๆทั้ง สามสิบ คนนะครับ ที่ยังเปิดไฟให้ผมอยู่นะครับ ถึงผมจะเป็นคนไม่ชอบผจญภัย แต่ถ้าคบกับผมไปรับรองคุณจะติดใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ่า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 
แหมแหม
อยู่ครบนะครับ
กะทำฟรีกันทุกคนนะแต่เนี่ยฮะ
โอ้โห
ไม่ดับไฟเลยนะคะคุณ
อยู่ครบยี่สิบสองคน
โอ้
ติดนวดมากขนาดไม่ประจนภัยเนี่ยนะฮะไม่มีเหตุให้เมื่อยเลยเดือนหนึ่งไป สิบสอง สิบสาม ครั้ง
วันเว้นวันเลยนะทำไมไม่เปิดร้านนวดอ่ะ
ก็คิดคิดอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ยังไง
คิดอยู่
ขี้เมื่อยอะฮะ
เป็นคนทำงานเกือบทุกวันครับ
ดูแลกิจการคลินิกเสริมความงาม
ไอ้ที่ไปผจญภัย extreme ขี่บึ้นบึ้นบึ้นหรืออะไรไม่มี
ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ
ครับ อ๋อคุณพูด
อ๋อแต่ไปช้อปปิ้งกับหญิงอย่างนี้ไปได้
มันสามารถ manage เวลาได้ครับ
คุณพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าไลฟ์สไตล์คุณเหมือนผู้หญิงแล้วก็คุณเข้าใจผู้หญิงดี
อ๋อ
ครับ
อ่ะแต่ถ้าถามถึงความแมนแมนเนี่ยคุณก็คุณก็เป็นผู้ชายแมนแมนคนหนึ่ง
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องลองครับ ต้องลองพิสูจน์ครับ
ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
อ๋อเอาละฮะคุณกำลังอยู่กับหนุ่มโสดที่บอกเลยว่าเข้าใจผู้หญิงเป็นอย่างดีเพราะว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยอย่างกับผู้หญิงเลยแต่แมนร้อยเปอร์เซ็นต์มีคลินิกเสริมความงามเป็นของตัวเองและขี้เมื่อยมากเก๋ คุณเปิดไฟไว้
กะไว้แล้วต้องมีอะไรแน่ๆเลย
คืออะไรคืออะไร
มีตังค์
เออ ชอบ
โอ้โห
เออ
ดีนะว่าฉันเปิดไฟไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เก๋บอกดีนะฉันเปิดไฟไม่ลั่นไปก่อน
เออ
เดี๋ยวเก๋จะเป็นคนดึงบุคลิกหลายๆด้านของเขาออกมาเอง เชื่อเก๋นะ
ดึงด้านความจนของเขาออกมานะฮะ จะดึงความจนของเขาออกมาให้เห็นชัดๆเลยทีเดียว
เออ
อ่าโอเคก็เลยเปิดไฟกันไว้อายคุณเปิดไฟไว้ คุณไม่ดับไฟเลย
ค่ะ เขาน่ารักดีค่ะหน้าตาจิ้มลิ้มดูตัวเล็ก size mini เหมือนหนูเลย
โอ้
เราไลฟ์สไตล์เขาก็เหมือนกันค่ะ
ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์เขาเหมือนเราเลยนะฮะนี่คนจังหวัดไหนอะเนี่ยนี่คนจังหวัดไหนเนี่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะโอ้โหไม่มีใครดับไฟเลยฮะไม่ธรรมดาจริงๆโบนัสคุณก็เปิดไฟเอาไว้ฮะ
ก็เขาดูดีอะค่ะนะเขาลุกนักธุรกิจเลยนะแต่ว่าแล้วเขาก็เป็นนักธุรกิจจริงๆหนูรู้ว่าเขาอะไม่ไม่ไม่เลือกหนูหรอกเพราะว่าเขาอะไม่มองหนูเลย
เขาเนี่ยนะลุกนักธุรกิจส่วนเราเนี่ยนะฮะเป็นลุกมิจฉาชีพเลยนะฮะ โอ้โห
โอ้ยแม่คุณแม่คุณหัว
นี่กางเกงขาดนี่ไม่ใช่แฟชั่นนะฮะ
ทำไม
ต่อสู้กับเจ้าทรัพย์แล้วก็ โอ้โหมามาเราก็มีสไตล์ของเรา
ใช่ค่ะก็มีอยากจะถามพี่เขา
เชิญเชิญเชิญนะฮะนี่เขาไม่มองเราเลย
ใช่แต่แต่ก็อยากถาม
เชิญครับ
พี่ชอบดอกไม้ไหมคะ
ก็ชอบครับ
หนูอ่ะเป็นดอกไม้ให้พี่ได้นะคะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละสั้นๆก็พอสิ
ไม่อะไรวะ
เดี๋ยวอะไรวะ จุดพีคมันอยู่ตรงไหนวะ
สั้นมาก
เดี๋ยวสิ
อาจจะมีอาจจะมี
เดี๋ยวอ่ะอ่ะฉันว่ายืนข้างอีเฟิร์นมากหาจุดพีคจุดจบไม่ได้เลย
เอออาจจะเป็นเทรนด์ใหม่หรือเปล่าตีกลางๆไปก่อนให้ตีความกันเอาเอง
เอองงงงงงพูดอะไรวะ
ติ๊งต่องคุณเปิดไฟไว้
เห็นหน้าพี่เราหิวอ่ะขอข้าวหน่อยได้ไหม
ทำไมฮะ
ขอข้าวเข้าไปอยู่ในหัวใจพี่เขา
คุณชอบอะไรในตัวเขา
เขาดูเป็นผู้ใหญ่ดีค่ะ
อืม
ดูดีอะค่ะดูดูแบบน่าจะเป็นคนมีเหตุผลหนูเป็นคนไร้เหตุผล
อืม
อ้าว
อ้าวพันคุณเปิดไฟไว้
ค่ะก็ชอบคนอายุมากกว่าอยู่แล้ว
โอ้ทางเลยใช่ไหมโตโตกว่าภูมิฐาน
ใช่
มีการมีงานแบบนี้อาชีพเขามีผลกับคุณไหมฮะคุณดูเหมือนใช้บริการอะไรแบบนี้บ่อย
ไม่นะเอาเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เข้านะแบบคลินิกเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ค่อยได้เข้าไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โห
ทำทำจมูก
ฮะ
แต่แบบว่าถ้าบำรุงผิวหน้าก็จะดูแลด้วยตัวเองไม่ค่อยเข้าไป
อ๋อใช้ครีมกวนเองนะฮะโอเคกวนเอง
เขาเรียกว่าหน้าสวยมาตั้งแต่เกิด
รับยาสลายมโนที่ช่องสามค่ะ
โอ้ต้องรับกันเป็นกิโลเลยนะฮะ
โอ้
เบลล่าคุณเปิดไฟเหมือนกัน
ชอบคนที่ดูภูมิฐานแบบนี้หน้าที่การงานดี
อืม
ชอบทานของอร่อยไหมคะ
ชอบสิครับ
ลองทานเราหน่อยไหมอร่อยนะ
เฮ้ย เออเชื้อเชิญกินกันง่ายๆอย่างเนาะ
<laughs> โอ้หนักอ่ะหนุ่มโสด
ครับ
อย่างน้อยๆคุณก็รักษา ยี่สิบสอง ดวงไฟของคุณเอาไว้ได้ แต่ยังไม่พอครับ ขอรู้จักคุณมากกว่านี้อีก
ค่ะ
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น และแน่นอนคุณดับไฟได้เสมอ
เชิญเลยค่ะ